สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบพ้อกับช่องอีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนาดำเนินรายการโดยหนุ่มเหลือน้อยหน้ามนคนหน้าดำประจำอยู่ทงไฮ่ทงนาตามประสาของคนเฒ่าบ่ทันแล้วนะครับพี่น้อง พี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องมาอัปเดต เกี่ยวกับข้าวของเฮาครับพี่น้อง หลังจากหยอดมาได้ 10 มื้อแล้วครับพี่น้องก็สิโผล่ขึ้นประมาณนี้ครับ แนมไปก็สิเขียวอุ้มทุ่มเต็มนาแล้วครับพี่น้อง หลังจากหยอดได้ประมาณ 4-5 มื้อครับพี่น้องก็สิมีฝนโปรยปรายลงมาบ่ถึงกับว่าแฮงครับ แค่ซุ่มๆครับพี่น้องณตอนนี้ก็ยังซุ่มอยู่ครับบ่มีน้ำขังให้ครับ ฝนจะไปตกทางอื่นแฮงแต่ว่าแถวนี้ฝนบ่ค่อยมีครับพี่น้องก็สิประมาณนี้ครับ ดินก็สิซุ่มๆครับบ่ถึงขั้นเปียก แค่ชุ่มชื้น แต่บ่เปียกครับพี่น้องสำหรับข้าวเฮาหยอดนี่ก็อายุครบ10มื้อแล้วครับพี่น้อง10วันแล้ว บางอันก็โผล่แห้งบางอันก็กำลังสิโผล่ขึ้นก็มีครับพี่น้องนี่กำลังสิโผล่ขึ้นแต่บางอันนะก็ขึ้นแล้วครับเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องย่างเบิ่งเด้อสำหรับข้าวเฮาปีนี้ก็ถือว่าเริ่มต้นได้สวยแล้วครับพี่น้องเริ่มต้นได้สวยแล้วเริ่มต้นดีครับเพราะว่าน้ำบ่มาขังน้ำบ่มาท่วมข้าวเฮาหยอดมันก็สิได้ดีเนาะเพราะว่ามันบ่มีน้ำขังมันก็สิเกิดสม่ำเสมอครับเกิดสม่ำเสมอนี่ครับทางอื่นสิเป็นจังไดบ่ฮู้ครับพี่น้องแต่ว่าที่นาของผมนี่ดินนี่ย่างได้ครับพี่น้องบ่เปียกบ่เปียกพอสิว่าชื้นก็บ่ชื้นครับพี่น้องพอมีกลิ่นอายของฝนเนาะนี่ครับนี่คือข้าวนาหยอดของเฮาครับพี่น้อง ปีนี้ก็ถือว่าได้ผลดีอยู่ครับ ปีกายนั่น หยอด ตอน บ่ายสอง ตกกลางคืนมาน้ำท่วมครับพี่น้อง บ่ได้เป็นที่ลุ่มก็ เขาบ่ออกครับ แต่ปีนี้ถือว่าสม่ำเสมอ ถือว่า เป็นฤกษ์งามยามดี ก่อนสิ หยอด ก่อนสิไถ ผมก็ได้เอาขี้งัว ลงมาหว่านครับพี่น้องนี่นะ ยังมีจุดดำๆอยู่นี่คือขี้งัวครับ ขี้งัวในคอกเฮานี่แหละครับพี่น้อง เอามาหว่าน เพื่อเฮาบ่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีครับพี่น้อง เฮาใส่ ของอยู่ในคอกเฮานี่แหละ เขาบ่ให้เอิ้นปุ๋ยครับ ว่าเอิ้นฝุ่นขี้งัวซะ เอามาหว่าน บ่ได้หว่านหลายครับพี่น้องหว่านพอ เป็นกระใส <laughs> ถ้ามายางเบิงเขา อายุ10 วันครับพ่อพี่น้อง หน้าขนาดนี้ถ้าจ้างเท้าเห็ดเป็นนาดำนะพี่น้อง ถ้าทำเป็นนาดำก็สิหมดหลายเติบอยู่เด้อหมดเป็นหมื่นอยู่นะครับค่าแรง อันนี้แต่ว่า จ้างรถ มาหยอด ทั้งไถทั้งหยอด ทั้งปั่น ตกไป 1,000 กว่าบาทครับพี่น้อง ถ้าจ้าง คนดำเป็นหมื่นครับ ก็ประหยัดกว่ากันได้หลาย นี่ครับ มันจะมีหญ้าขึ้นมาจังซี่ เราสามารถถอนได้ครับช่วงนี้ ถอนรากมันเลย นี่ครับ หญ้า เพราะว่าน้ำบ่ทันมี เป็นดินดอๆเราก็สามารถ ถอนหญ้าได้ครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆครับพี่น้อง ท้องฟ้าอึมครึมครับมื้อนี้ แดดคือสิออกยากครับ ท้องฟ้าอึมครึม เขานี้ก็บ่ออกบ่เสมอกันเด้อครับพี่น้องพวกสีกำลังสิโผล่ขึ้นก็มีครับ นี่ กำลังสิโผล่ขึ้นก็มี แล้วพวกขึ้นแล้วก็มีครับ อย่าฟ้าวตกใจเด้อพี่น้อง อันแนมบ่ทัน อันบ่อนใดแนมบ่ทันเห็นต้นข้าวนั่นอย่าฟ้าวตกใจ เห็นหมู่มันขึ้นมาแล้ว ลางเทื่อสิขึ้นมานำก้นกัน บ่ต้องไปตกใจครับ เฮ็ดนาเฮาก็ต้องใจเย็นๆ บ่ต้องไปใจฮ้อนครับ ใจฮ้อนหลายมันสิบ่ดี มีผลกับจิตใจ <laughs> แม่นบ่ เฮ็ดแบบใจเย็นๆ แบบสบายๆ สไตล์ของคนขี้คร้านเพิ่นว่าซั่น สดใสครับพี่น้อง สดใส สดใสดี เนี่ย อันนี้เป็นทางทิศตะวันออกนะครับเนี่ย ที่ถ่ายไปนี่เป็นทางทิศตะวันออก แต่ว่าแดดมื้อนี้ดวงอาทิตย์บ่สามารถขึ้นได้ครับพี่น้อง เบิ่งฟ้ามืดอึมครึมเลยครับพี่น้องมื้อนี้ ช่วงเช้าเด้ครับนี่ ปกติแดดออกแล้วครับ ระยะเวลานี้แดดสิออกแล้ว แต่มื้อนี้อึมครึมครับ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ ช่วงเวลาเช้าๆ ครับ ฝนก็บ่ริน อากาศกำลังดีครับพี่น้อง บ่ฮ้อน บ่ร้อน เอา สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพ่อแม่พี่น้อง ให้ชมบรรยากาศหลังจากเฮาหยอดข้าวได้ประมาณ 10 มื้อแล้วเนาะ เดี๋ยวสิอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ ครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ